ตลอดทั่วอาทิตย์วันนี้มาที่โบสถ์หลังเก่าวัดประดู่ตะบองครับ อายุกว่า สองร้อย ปี โดยโบสถ์หลังนี้แต่ก่อนพระประธานไม่มีเศียรพระ ล่าสุดทางวัดได้จัดบูรณะเศียรพระขึ้นมาเพื่อเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้และสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปครับ วันนี้ชาวบ้านตำบลกะทุ่มและเจ้าอาวาสวัดประดู่ตะบองได้ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์หลังเก่าของวัดที่มีอายุเก่าแก่ร่วม สองร้อย ปี ตั้งแต่สมัยกลางกรุงศรีอยุธยา โบสถ์หลังนี้มีขนาด ห้าคูณสิบห้า เมตร ภายในโบสถ์มีองค์หลวงพ่อพระศรีโคดมเป็นองค์พระประธาน ถูกตัดเศียรพระไปนานหลายสิบปี
เศียรหลวงพ่อองค์นี้ไม่มีนะไม่ใช่ไม่มี
ครับ
คนมันนึกว่าศิลาแลงก็มากระเทาะ
อืมครับ
มากระเทาะเศียรนี่ไปเอาไป พอดูแล้วมันไม่ใช่ มันก็ทุบแตกเลยเนี่ยเศียรหลวงพ่อเนี่ยแตกเลย
ครับ อ่ะทีนี้
เป็นนะรุ่นสมัยของไอ้นั่นไง
ครับ
สมัยของ พระพุทธรูปเป็นปางสุโขทัย
ครับ อ่ะ หลวงตาปะ จะเข้าไปดูเลยเนาะ
ไปเอาเข้าไปดูเข้าไปดู
ครับ
เข้ามาดูกันอืม เนี่ยสวยใหญ่โตโลโหฐานเนี่ยน้ำตาตั้งแปดสิบนิ้วเนี่ย
ครับ
เนี่ยเขาก็มาบูรณะขึ้นใช่เนี่ยบูรณะขึ้น
โอ้นี่ใช่ไหม ครับแต่ก่อนนี้เศียรพระนี่คือไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มีมือมือไม้อะไรต่ออะไรน่ะชำรุดทรุดโทรมหมดไม่มี หลังเหลืองอะไรต่ออะไรไม่มี
ครับ
มีตรงหัวไหล่ท่านน่ะทางก็เสียนั่งก็เสียกระเทาะกระเทาะหมดเสียหายหมด แล้วก็พงษาก็เลยจัดการมาปั้นเศียร
มาเอาเศียรพระเนี่ยขึ้นมาปั้น
มาปั้นใหม่ปั้นใหม่เลย
เป็น ต่อ ชาวบ้านบอกถึงสิ่งมหัศจรรย์กับโบสถ์ที่ไร้เศียรองค์พระประธานว่าได้มาเข้าฝันจนเป็นที่มาให้ชาวบ้านกับวัด ต้องร่วมมือร่วมใจกันบูรณะ และทำเศียรพระให้กับหลวงพ่อพระศรีโคดมเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ผมฝันว่าว่าว่าองค์ท่าน อยู่ที่นี่ก็เลยว่ามาเดินมากับภรรยาแม่บ้านก็เลยมาดูเห็นท่านไม่มีเศียร เศียรขาดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ผมมาอยู่นี่ก็นานนะ สามสิบสี่สิบปีแล้วตอนนี้อายุห้าสิบฝ่าแล้วยังไม่รู้เลยเพิ่งจะรู้เมื่อวัยนี้ ก็เลยว่ามา ว่าได้มาพูดคุยปรึกษากับอาจารย์อาจารย์ขวัญเนี่ยว่าจะแก่บูรณะพร้อมด้วยญาติโยม เพื่อจะต่อเศียรทำให้เรียบร้อยจะได้แบบครบองค์
วันอาสาฬหบูชาปีนี้มีประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียงร่วมใจกันไปทำบุญพร้อมไปชมความงามของโบสถ์หลังนี้ที่มีประวัติต้องศึกษาถึงที่มาที่ไป และยังเป็นอันซีนแห่งแรกของตำบลกะทุ่มอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อใครผ่านไปมาก็แวะไปชมไปสักการะหลวงพ่อศรีโคดมตั้งตางานในโบสถ์เก่ากลางทุ่งได้ทุกวันเรียบแซมกระโทกถ่ายภาพรองอสารคามเนชั่นทีวีรายงาน